สวัสดีค่ะ มาพบกันที่ช่องสาวน้ำพองชวนแซ่บนะคะทุกคน วันนี้เรามีเมนูขนมจีนนะคะ น้ำปลาร้านะคะ แต่ในน้ำปลาร้าเราใส่ปลากระป๋องไปหนึ่งกระป๋องนะคะ ผักเราก็มีผักกระถินค่ะ ผักกระถินเป็นเม็ดๆ อันนี้ก็เอิ้นสะระแหน่และแตงนะคะ มื้อนี้ มาค่ะ แดงๆ นี่คือพริกผงเด้อจ้ะ เอามาเทกัน สดๆ เลย นี่ค่ะ น้ำมัน ทำแป๊บเดียวค่ะ บ่พอ 5 นาที อร่อยค่ะ แม่อร่อย แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บนัว แซ่บนัว <coughs> พุ้นนะ จะแซ่บบ่ มาจ้ะ ใส่เม็ดผักกระเฉดค่ะทุกคน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้า
ไม่ได้กินปลากระป๋อง
บ่ใส่บ่แซ่บเด้อจ้ะเด้อ อันนี้สะระแหน่นะจ๊ะ ใส่นิดหน่อย สะระแหน่ แซ่บ
อร่อยแน่นะ
อร่อยแน่จ้ะ มีเด็กนั่งอยู่ข้างๆ นะทุกคน เด็กน้อยนั่งอยู่ข้าง วันนี้เด็กน้อยกินไม่ได้ เพราะว่าเผ็ด <laughs> มาค่ะ สวย
กินได้แต่ไม่กิน
โอ้ย ทุกคน
ได้กลิ่นปลากระป๋องเต็มๆ เลย ตอนหนูนอนหนูได้กลิ่นอาหารทุกวันเลยนะ บอกไว้ก่อน กลิ่นอาหารติดในห้องหนู
มาค่ะ สวบ แซ่บ
อะไรนะ
ซดน้ำ
แซ่บเลยวะ
ซดน้ำ
แล้วก็กดไปเลย เออ ข้างก็มีเลย อร่อยไหม เมื่อกี้แม่ยังไม่ชิมเลยแม่จะบอกว่าอร่อย
แซ่บจ้ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อ ล้างแล้ว สิกินแซ่บคือต้องใส่มืออีหลี
หรอ
<coughs>
อร่อยมากเลย ถึงแล้ว ถึงแล้ว ตีตา ขอไว้ก่อนว่าจะเล่นอะไร ก็เล่นอันไหนก่อนดี เล่นอันข้างล่างก่อน เมื่อวานแม่แอบถ่ายอยู่เหรอ ใช่ไหม ลงมากเลย
เงียบ ผักกระเสกแซ่บๆ ต้นน้ำนัว
เดี๋ยวอะ ก็ลูก นี่ไป โอ้ เดี๋ยว
อัดคลิปเมนูนี้ดูคือมักค่ะ มากินข้าวปุ้น
พรุ่งนี้แม่ก็จะทำแบบนี้
มากินขนมจีน ตำซั่วให้ข้าวปุ้น
มันแทบจะ
ยำข้าวปุ้น ซั่วขนมจีนปลาร้า แซ่บ
ใช่ เปลี่ยนชุดดีกว่า นี่น้ำก่อน แทบตก จะช่วยกัน จะพาเราเข้าอุโมงค์แล้ว อยาก อร่อยมากเลยแม่ น่าจะอร่อยมาก กินด้วยสักคำก็ไม่ได้เลย
เผ็ดไหมลูก เอาไหมล่ะ เอา
หนูไปเอาน้ำก่อนค่ะ
เด็กอยากลอง จังไหนอยากลองกิน เยี่ยมความ แซ่บ ให้กินง่ายๆจ้ะ อยากหยังก็เฮ็ดกินอ่ะ ก็มาอัดคลิป ท่านผู้ชมอยากเฮ็ดกินหยัง บอกมาได้เลยจ้ะ
เมื่อกี้หนูไปแค่แป๊บเดียว ไปไปมามาก็ใกล้หมดแล้ว
กินไง
เดี๋ยวทำใจก่อน
ท่านผู้ชมอยาก อ๋อ น้ำแตงไหลลงคอ ท่านผู้ชมอยากแนะนำเมนูหยังแนะนำได้เด้อจ้ะ หามากินให้ได้ก็สิหามาจ้ะ หรือว่ากินได้เนาะ <laughs> หลายเมนูที่ทันได้ลองกิน ทันได้เคยกินนะ บ่เคยกิน คัน FC หรือว่าท่านผู้ชมผู้ใดแนะนำมาก็สิลองกินให้เบิ่งนะจ๊ะ
เอาอีก
ก็จะลองกินให้ดูนะคะทุกคน
ไม่เอาดีกว่า แสบท้อง
พอแล้วลูก เดี๋ยวมันแสบท้อง เด็กจะลองกินด้วย ไม่กินเยอะเพราะว่าใส่พริก แซ่บอีก
รู้แล้วว่ามันเผ็ด
ผักกระถินเก็บข้างทาง
เดี๋ยวลืมไปเปลี่ยนชุด ผ้าอนามัยกี่บาทนะแม่ ที่หนูขายให้แม่ 10 บาท 10 บาท ค่ะ กลับบ้านไป
แซ่บจ้ะ
แล้วก็ไม่เหลือด้วย
พยายามจะใช้
ข้างล่างเนี่ย
มันไม่ติดนะ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน สวัสดีค่ะ